ขวางเพชรหนองบัวเสียบ ผลักไปศอกแล้วครับ ต้องเดินเข้าหานี่คือเพชรหนองบัวเพชรธงชัยก็ ตีกันเชียงรวบในใครตีใครดูครับ ไปค้างอยู่ที่เชือกกรรมการแยกดึงเข้ามา
นี่ครับ แม่ เพชรธงชัยนี่ครับน้ำเงินเพชรหนองบัวเสียไปครับ นี่ครับหมุน ยัดด้วยซ้ายเสียบขวามาครับ นี่ครับ
มาถึงตรงนี้ อยู่ที่จังหวะของใครจะดีกว่าใครเท่านั้นเองนะครับ เพชรหนองบัวเดินเข้าหาขยับ สร้างจังหวะถีบยันไว้เรียบัดลำตัวเนี่ยที่เพชรธงชัยมีโต้เลี้ยวขวางเอาไว้ กรรมการแยกเข้ามา มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วครับ ฟังด้วยมากับเพชรธงชัย เข้าสุดท้าย เพชรหนองบัวครับ
ทีมงานคิงคองลูกบ้านใหม่ส่งยอดหนึ่งหมื่นครับ
อ่า หมด ยกสุดท้ายครับ รอผลตัว ดับรองเปียกบ้านใหม่ชนะไปโดยคะแนนเราจากชกกันครบห้ายกรับอัดฉีดจากเจ๊เลย